ขึ้นซ่อ
เอ๊ะใส่กระโปรงสั้นนั่งจังไหน
เนี่ย
ใส่กระโปรงสั้น
ใส่กระโปรงสั้น
นั่งมาได้
เจ้าของไม่อยู่เขาก็ได้เอา
บอสันเพราะเป็นยังดอกสันกับสันอีตรงถอดสีดอกตรง
โอ้ยสินมีตรงบ่ซักจักเทีย
โอ้ยสินเน่าๆจะมาใส่เขา
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกสั้นเอา
เออนั่น
คันสินกูบ่หลุดก็เลยสิบ่นาง โอ้ยกูนายครูนี่
ฮะ
มา
นี่นะ
พี่เจ็บขาตรงนี้
ไหนคะ
มันเจ็บขามันขยับมาอีกนิดนึง
พี่เก็บขาขยับมาอีกนิดนึงโอ้ยมันสั่งว่าเป็นโรคเก่าตายแน่
อย่าหยับมากามนะ
ทำไม
มันจะถึงขาสาม
เอาคนเฮามีสองขาก็จะมีขาสาม
บอสพิเศษมีสามขา
เอาขาที่สามเป็นลักษณะแบบใด
มันไม่มีนิ้ว
เขาเรียกบักอะไรนะเขาเรียกบักอะไร
โอ้ยอย่าเบ้าหน่อยกูอยากอายเพื่อน
ตกขุมตกขุม
มาเด้อมาเด้อ
โอ้หลุมคือหลายแต่สิ
หมาแรกกูลูกกูแรกหมาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอารถก็มาตกหลุม
อย่าง
ไอ้รถตกหลุม
มันจะไปตกหลุมที่ไหนมันไม่มีหลุม
ขันหมากมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขันหมากมาแล้วน้องแก้วตา